คุณเคยส่งของผิดหรือแพ็คของผิดให้ลูกค้าไหมคะ ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ง่ายๆ ด้วยฟีเจอร์สแกนบาร์โค้ดแพ็คของจาก Shipnity ฟีเจอร์นี้นอกจากจะช่วยลดความผิดพลาดในการทำงานแล้ว ยังทำให้ทำงานได้เร็วขึ้น และทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้าทุกชิ้นที่ส่งออกจากร้าน ถูกต้องตรงตามออเดอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การใช้งานฟีเจอร์นี้คุณจะได้ประโยชน์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ป้องกันการแพ็คของผิดพลาด เพิ่มความแม่นยำในการจัดออเดอร์ ลดค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการส่งของผิดพลาด และเพิ่มความพึงพอใจตั้งแต่การจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าค่ะ ขั้นตอนการใช้งาน หนึ่ง การเพิ่มบาร์โค้ดสินค้า การเพิ่มบาร์โค้ดสินค้าในระบบ Shipnity จะมีอยู่ สอง กรณีค่ะ ก็คืออย่างแรกร้านมีบาร์โค้ดอยู่แล้ว เราจะทำได้ทั้งการเพิ่มบาร์โค้ดสินค้าทีละตัว แล้วก็เพิ่มบาร์โค้ดครั้งละหลาย ๆ ตัวค่ะ แต่ถ้าร้านไม่มีก็สามารถให้ Shipnity เป็นผู้สร้างบาร์โค้ดให้ได้เช่นกันนะคะ อย่างแรกเรามาดูการสร้างบาร์โค้ดเองทีละตัวค่ะ แบบที่ร้านมีข้อมูลแล้ว เราจะไปที่เมนูสินค้ากันนะคะ จากนั้นเลือกสินค้าที่ต้องการค่ะ กดที่แว่นขยายด้านขวานะคะ เพื่อเข้าไปในตัวสินค้าค่ะ จากนั้นกดที่แก้ไขสินค้าด้านขวามือบนค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปแก้ไขแล้วก็เพิ่มรหัสบาร์โค้ดที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ระบุรหัสบาร์โค้ดที่ร้านมีอยู่ลงไปได้เลย หรือถ้ามีสินค้าย่อยค่ะ เราก็สามารถมาระบุบาร์โค้ดตรงสินค้าย่อยตรงนี้ได้เลยค่ะ ว่าแต่ละตัวนั้นมีบาร์โค้ดอะไรกันบ้าง ถัดไปค่ะ อีกที่หนึ่งจะเป็นการเพิ่มบาร์โค้ดสินค้าครั้งละหลาย ๆ ตัวนะคะ เราจะกลับไปที่หน้าสินค้าหลัก จากนั้นเลือกจัดการสินค้าด้วย Excel ค่ะ เลือกจัดการสินค้าด้วย Excel ด้านขวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหน้านี้ค่ะ พอเข้ามาแล้วเราจะเลือกเป็นแถบแก้ไขสินค้าค่ะ กดที่บวกเลือกสินค้าเพื่อเลือกสินค้าตัวที่เราต้องการนะคะ ลงมาในตารางนี้ได้เลย เมื่อแสดงสินค้าแล้วค่ะ ให้เราระบุบาร์โค้ดไว้ในช่องคอลัมน์ H ตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าแต่ละตัวเราจะใช้เป็นบาร์โค้ดอะไรบ้างที่ร้านค้ามีอยู่ เมื่อระบุเสร็จแล้วค่ะ ก็ให้กดบันทึกเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ หรือจะเลือกสินค้าไว้ แล้วก็ Export ออกไปใส่บาร์โค้ดสินค้าด้านนอกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่อย Import กลับเข้ามาในระบบตรงปุ่มนี้ได้เช่นกันค่ะ แต่หากร้านค้าไม่มีเลขบาร์โค้ดอยากให้ Shipnity เป็นผู้สร้างให้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โดยเราจะไปที่หน้าสินค้า เลือกที่เมนูสินค้าหลักนะคะ จากนั้นมาเลือกที่ตัวเลือกจัดการสินค้าค่ะ กดเลือก dropdown ลงมาจะชื่อว่าจัดการบาร์โค้ดนะคะ เราจะเข้ามาที่หน้าสร้างบาร์โค้ดกันค่ะ จากนั้นค่ะเราจะต้องเลือกประเภทของบาร์โค้ดที่ต้องการสร้างก่อนนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบค่ะ แบบ อี เอ เอ็น แปด จะเป็นเลข แปด หลัก อี เอ เอ็น สิบสาม จะเป็นเลข สิบสาม หลัก แล้วก็โค้ด หนึ่งสองแปด จะเป็นตัวอักษรนะคะ โดยเราจะใช้ตัวรหัสสินค้า หรือว่ารหัสสินค้าย่อยมาแปลงเป็นบาร์โค้ดนั่นเอง เมื่อเราเลือกประเภทบาร์โค้ดที่ต้องการได้แล้วนะคะ ก็ให้มาเลือกรายการสินค้าที่ต้องการสร้างบาร์โค้ดต่อค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวที่ไม่มีบาร์โค้ดอยู่ ระบบก็จะสร้างให้อัตโนมัติเลยนะคะ โดยที่ติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านหน้าสินค้า หรือว่าจะเลือกเป็นทั้งหมดก็ได้ ถ้าต้องการให้สร้างทุกตัวในร้านค้าค่ะ เมื่อเลือกครบแล้วนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดตรงนี้ แล้วกดที่สร้างบาร์โค้ดได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ระบบก็จะสร้างบาร์โค้ดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดไปจะเป็นการพิมพ์บาร์โค้ดนะคะ ถ้าร้านต้องการที่จะพิมพ์บาร์โค้ดก็สามารถกดพิมพ์บาร์โค้ดออกมา แล้วก็นำไปติดกับสินค้าของคุณได้เลย ทีนี้ค่ะ เราจะไปที่หน้าพิมพ์บาร์โค้ด โดยเลือกตัวเลือกสินค้าที่ต้องการนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วกดที่พิมพ์บาร์โค้ดได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นหน้ามาให้เราทำการ custom รูปแบบบาร์โค้ดนะคะ ซึ่งหน้าของ Shipnity นี้ค่ะ จะเหมาะกับการพิมพ์บาร์โค้ดลงบนกระดาษ เอ สี่ แบบสติกเกอร์นะคะ แต่ถ้าใครต้องการที่จะพิมพ์ลงบนม้วนสติกเกอร์ที่มีขนาดที่เจาะจงเลยค่ะ ตรงนี้เราจะแนะนำให้เลือกรายการสินค้าที่ต้องการ แล้วก็เลือกทั้งหมดหรือเฉพาะตัวที่ต้องการได้เลย แล้วก็ Export ออกไปใส่ในโปรแกรมของเครื่องพิมพ์นั้นๆนะคะ แล้วจะสามารถสั่งพิมพ์ออกมาได้พอดีเลยค่ะ จะได้ขนาดที่พอดีกับที่ร้านต้องการ หรือว่าตามขนาดของม้วนสติกเกอร์ค่ะ อย่างเช่นที่แนะนำนะคะ โปรแกรมแรกจะเป็น GoLabel ค่ะ ตรงนี้จะใช้กับปรินเตอร์แบบของ Godex ได้ แล้วก็ Label โฟร์ เจ สำหรับเครื่องพิมพ์แบบ เอ สี่ สติกเกอร์ หรือว่าที่ใช้กันบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นโปรแกรม Bartender ค่ะ สำหรับเครื่องพิมพ์แบบ Thermal หรือถ้าหากต้องการพิมพ์บาร์โค้ดผ่านเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมแพงๆ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ สามารถนำไปใช้งานได้ฟรีตลอดชีพ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ ถัดไปจะเป็นการเปิดใช้งานฟังก์ชันแพ็คของด้วยบาร์โค้ดในระบบ Shipnity นะคะ เราจะไปที่หน้าตั้งค่ารูปฟันเฟืองด้านขวาบนค่ะ จากนั้นเลือกที่เมนู Order ค่ะ เราก็เลือกที่หัวข้อการแพ็คของได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเราจะเปิดใช้งานฟังก์ชันได้เลย โดยอันแรกก็คือ เปิดใช้งานขั้นตอนการแพ็คของค่ะ จะเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้ใน flow การทำงานของหน้าออเดอร์ให้นะคะ ถัดไปเช็คสินค้าด้วยบาร์โค้ดหรือว่ารหัสสินค้า ตรงนี้จะเป็นการเปิดให้ต้องใช้รหัสสินค้า หรือว่าต้องมีการสแกนบาร์โค้ดในการแพ็คของค่ะ ถ้าไม่เปิดนะคะ จะเป็นการคลิกปุ่มเพื่อยืนยันว่าออเดอร์นี้มีการแพ็คของแล้วเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องสแกนบาร์โค้ดค่ะ และสุดท้ายคือยืนยันการแพ็คของให้อัตโนมัติ หลังเช็คสินค้าครบแล้ว หมายถึงว่าจะยืนยันการแพ็คสินค้าให้ครบอัตโนมัติเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องมากดคลิกปุ่มอีกหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อเปิดใช้งานส่วนนี้เสร็จแล้ว เราไปสแกนบาร์โค้ดสินค้าเพื่อแพ็คของกันค่ะ ขั้นตอนการสแกนบาร์โค้ดเพื่อแพ็คสินค้า เมื่อมีออเดอร์เข้ามานะคะ ไปที่เมนูแพ็คของ แล้วก็เลือกสแกนบาร์โค้ด จากนั้นค่ะสามารถใช้กล้องหรือว่าเครื่องยิงบาร์โค้ดยิงไปที่ตัวสินค้าได้เลยนะคะ ถ้าเป็นสินค้าที่ถูกต้อง ระบบก็จะแสดงว่าแพ็คสำเร็จ แต่ถ้าไม่ถูกต้องระบบก็จะบอกว่าผิด เพื่อป้องกันการส่งของผิดนั่นเองค่ะ เราจะไปที่หน้าออเดอร์หลักของเรากันนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อมีออเดอร์เข้ามาแล้ว แล้วก็มีการแจ้งโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ร้านค้าทำการพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุตามปกติได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนสถานะเป็นพิมพ์แล้ว เพื่อไม่ให้เกิดการพิมพ์ซ้ำนะคะ และถัดไปเราจะไปที่สถานะรอแพ็คกันค่ะ ในหน้านี้ค่ะ ให้เราค้นหาออเดอร์ที่ต้องการ จากนั้นกดคลิกที่ออเดอร์หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดที่เช็ครายการสินค้าค่ะ ก็จะขึ้น pop-up มาให้เราสแกนบาร์โค้ด เราก็ทำการสแกนบาร์โค้ดสินค้าในออเดอร์นี้เข้าไปได้เลย ซึ่งในหน้านี้ค่ะจะใช้เป็นกล้องเว็บแคมหรือว่ากล้องโน้ตบุ๊กสแกนก็ได้ ในกรณีที่ร้านค้าไม่มีเครื่องยิงบาร์โค้ดนะคะ หรือถ้าต้องการสแกนสินค้าครั้งเดียวมากกว่า หนึ่ง ชิ้นค่ะ ให้ระบุเป็นเลขตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นออเดอร์นี้มี สอง ชิ้น เราก็ระบุเลข สอง ลงไปค่ะ จากนั้นก็สแกนสินค้าเข้าไปได้เลย ก็จะนับเป็นการสแกนสินค้าตัวนั้น สอง ชิ้นในครั้งเดียวค่ะ โดยที่ร้านก็สามารถเลือกได้ค่ะ ว่าต้องการสแกนสินค้า สอง ครั้ง หรือว่าใส่เป็นเลข สอง แล้วสแกนแค่ครั้งเดียวค่ะ หรือถ้าสแกนสินค้าผิดตัวค่ะ ระบบจะแจ้งเตือนแล้วก็ไม่ให้ผ่านนะคะ จนกว่าจะสแกนครบถูกต้องทุกตัวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรากดคลิกยืนยันการแพ็คของ แล้วก็กดยืนยันอีกทีนึงได้เลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสแกนเพื่อแพ็คของ แล้วก็นำพัสดุไปจัดส่งตามปกติได้เลย แต่ถ้าหากร้านค้าไม่ต้องการกดยืนยันซ้ำอีกครั้งในขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้ค่ะ จะแนะนำให้เปิดใช้งานฟังก์ชัน ยืนยันการแพ็คของให้อัตโนมัติ หลังจากเช็คสินค้าครบเรียบร้อยแล้ว ที่เราตั้งค่ากันเมื่อกี้ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้ฟีเจอร์สแกนแพ็คของได้แล้ว สะดวกรวดเร็วแม่นยำ และยังช่วยให้ลูกค้าประทับใจ และมั่นใจในการสั่งซื้อสินค้ากับร้านคุณอีกด้วยค่ะ ฝากกด subscribe ช่อง Shipnity กันไว้ได้เลยนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และคลิปการสอนใช้งานฟังก์ชันถัดไป โอกาสหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ